ภาคต่อของเกมเทพที่ไร้ข้อกังขา ทั้งจากสื่อและเกมเมอร์ ที่ภาคก่อนเพิ่งจะ port ลง PC ไปด้วย ที่ผมเคยทำคลิปรีวิวไว้ แวะไปดูก่อนก็ได้ ส่วนในภาคต่อนี้มันจะยกระดับวงการเกม หรือรักษามาตรฐานเดิมของตัวเองไว้ได้มากแค่ไหน มารับชมรีวิวกันได้เลยกับเกม God of War Ragnarok 3 ปีหลังจากการเดินทางในภาคแรก ที่ทำให้เขาได้รู้ความจริงของอาเทรียส และคำทำนายเกี่ยวกับแร็คนาร็อก สงครามของเทพเจ้าที่จะเป็นจุดจบของทุกสิ่งทุกอย่าง ผลที่ตามมาจากการสังหารเทพไปหลายองค์ระหว่างการเดินทางทำให้การปลีกตัวมาอยู่อย่างสงบคงเป็นไปไม่ได้ ทั้งหน้าหนาวยาวนานตลอด 3 ปีจากการตายของเทพบัลเดอร์ สุดท้าย โอดินกับทอก็มาเคาะประตูถึงหน้าบ้าน เพื่อเจรจาหาทางสันติ ไม่ใช่เพราะว่าเขาต้องการสงคราม แต่เคโทสรู้ดีว่าการสัญญากับเทพเจ้า มักจะมีผลตามมาเสมอ เครโทสจึงปฏิเสธข้อเสนอไปอย่างไม่ลังเล และทั้งสองจึงออกรวบรวมเหล่าพันธมิตรที่หวังจะต่อกรกับโอดิน ทั้งคู่หูคนแคระบล็อกและซินดี้ มิเมีย หัวพูดได้ที่ฉลาดที่สุด เทพเทีย เทพสงครามแห่งสันติ ผู้พาเหล่ายักษ์จากโยธันฮามหลบหนีออกจากมิดการ์ด เนื้อเรื่องจะใช้วิธีการเล่าผ่าน cutscene การพูดคุยของตัวละครเป็นส่วนใหญ่ สามารถเข้าใจได้ทั้งหมดผ่านการติดตามผ่านเนื้อเรื่องหลัก แม้พล็อตจะยังคงเป็นการวางเป้าหมายใหญ่ๆให้กับผู้เล่น แต่ส่วนสำคัญก็ยังเป็นความสัมพันธ์ตัวละครการเติบโต และความเป็นครอบครัว ที่เนื้อหาจะไม่ได้โฟกัสอยู่กับแค่เครโทและอาทริอัสอย่างเดียวแล้ว ด้วยสเกลเรื่องที่ใหญ่ขึ้น ความสัมพันธ์ตัวละครเลยไปเล่าที่ตัวละครอื่นบ้าง ในรูปแบบของครอบครัวที่ต่างกัน เพื่อให้เราเข้าใจความรักในมุมมองต่างๆ ความน่าเห็นใจจากการสูญเสียคนในครอบครัว และความสัมพันธ์แบบ toxic ที่โดยรวมมันทำมาได้ดีกว่าภาคที่แล้วอีกส่วนก็จะเป็นการดัดแปลงเรื่องราวปกรณัมนอร์สที่บิดมาได้อย่างน่าสนใจ ถือเป็นเล่นกับความเป็น original ได้ดีเลยทีเดียว ถ้าใครเคยรู้เรื่องราวพวกนี้มาบ้างก็จะอินมากแน่ๆ ด้วยวิธีการเดิมเลยคือใช้จุดร่วมใหญ่ๆ จากเทพหลายๆอารยธรรม อย่างภาคก่อนก็จะเป็นเรื่องราวของเทพรุ่นก่อน ถูกฆ่าจากเทพรุ่นลูก ภาคนี้ก็จะเป็นเรื่องของการทำนาย ว่าแท้จริงแล้วมันต้องเป็นไปตามนั้น ไม่ว่าจะหลีกหนียังไงก็ตาม หรือเป็นเจตจำนงเสรีที่ต้องการจะให้มันเป็นไปตามนั้น เรื่องราวโดยรวมอาจจะไม่ได้ซับซ้อนมาก แบบน่าจะพอเดากันได้แหละว่าจะเป็นยังไงต่อ แต่มันก็น่าติดตามเหลือเกินว่ามันไปถึงจุดๆนั้นได้ยังไง พอเกมค่อยๆเปิดรายละเอียดมาแต่ละอย่างแต่ละอย่างเนี่ย มันสนุกและน่าตื่นเต้นไปทุกเหตุการณ์เลยจริงๆ และภาคนี้ถือว่าเนื้อเรื่องยาวกว่าภาคก่อนมาก ทั้งเนื้อเรื่องหลัก เนื้อเรื่องรอง แนะนำว่าไม่ควรพลาด ข้อเสียก็คือเนื้อเรื่องอาจจะยืดๆไปบ้างในบางจังหวะ และน่าเสียดายนิดนึง ตรงที่เทพจากปกรณัมนอร์สปรากฏตัวน้อยไปหน่อย คงต้องโทษความผิดของสื่อโปรโมทเกมนี้นั่นแหละ ที่กักข้อมูลเหลือเกิน พวกตัวอย่าง gameplay แต่ละอันที่ปล่อยมาเนี่ย แทบจะไม่เห็นอะไรเลย จนมีคนเริ่มโวยวายว่าไม่ต่างกับภาคเก่าเลย นี่มัน DLC หรือเปล่า แต่จากที่ผมได้เล่น รู้เลยว่าที่เกมโปรโมทมันไม่ถึง 10% ทุกๆอย่างขนาดเกมความลึกของระบบ ความยาวเนื้อเรื่อง มันเยอะกว่าภาคที่แล้วแบบเท่าตัว โดยผมก็จะพยายามรีวิวแบบที่ไม่ spoil อะไรมากเหมือนกัน อยากให้ไปสัมผัสกันเอง gameplay ยังคงนำเสนอในรูปแบบของการเดินทางไปตามอาณาจักรต่างๆ แบบกึ่ง Open World ที่ไม่มีฉากโหลดของ 2 ตัวละคร เครโทสและหรืออาร์เทียส ที่บอกว่าหรือ เพราะในภาคนี้จะมีการแยกทางกันในบางจังหวะ และให้เราได้เล่นเป็นอาร์เทียสด้วย เส้นทางก็จะมีทั้งเป็นแบบโลกเปิดขนาดใหญ่ ที่ต้องเดินทางด้วยพาหนะต่างๆ และเส้นทางแบบแคบๆที่มีทางแยกซับซ้อน ยิ่งภาคนี้ด่านจะมีการออกแบบให้มีการเคลื่อนที่ทางแนวดิ่งมากขึ้น การเดินทางเลยต้องสังเกตบนล่างมากกว่าเดิม ยิ่งไอ้ปริศนาผ่านฉากภาคนี้นะ ทั้งปริมาณทั้งความยากภาคก่อนนี่เทียบไม่ติดเลย หลักๆเลยก็คือการสังเกตและความแม่นยำ บางคนที่กะจะมาบู๊มันๆอาจจะเบื่อก่อนได้ ส่วนตัวผมไม่ติดอะไรนะ ชอบการแก้ puzzle อยู่แล้ว ยิ่งพอมันดีไซน์มาใกล้เคียงกับเกม Tomb Raider กว่าภาคก่อนอีก คือมันจะมีทางเข้าทางแยกปริศนาอะไรบางอย่างที่ยังเข้าไม่ได้ในตอนแรก ต้องเล่นเนื้อเรื่องได้ mechanic ใหม่ๆก่อนค่อยกลับมาแก้ ที่บอกว่ามันคล้าย Tomb Raider กว่าเดิม คือ puzzle บางอันจะสามารถแก้ได้ตั้งแต่แรกที่เจอ แต่ถ้ากลับมาอีกครั้งด้วยอุปกรณ์ใหม่ ปริศนานี้จะแก้ได้ง่ายขึ้น เพราะวิธีแก้จะใช้ mechanic เดียวกัน ไม่ได้เป็นแบบภาคแรกที่ล็อกเลยว่าแก้อันไหนต้องใช้อะไร ที่ไม่มีความเกี่ยวข้องกันเลย ในส่วนของ RPG ก็จะมีความเป็นเอกลักษณ์มากมาตั้งแต่ภาคแรกอยู่แล้ว มาในภาคนี้ก็ถูกปรับให้หลากหลายและ balance ขึ้น ด้วยวิธีการดึงดูดให้อยากพัฒนาตัวละครไปด้วยวิธีต่างๆที่ไม่ซ้ำกัน ค่าประสบการณ์ที่ใช้ในการปลดล็อก skill ติดตัวสายต่างๆ ทั้งการโจมตีระยะประชิด ระยะไกล และเทคนิคพิเศษเกี่ยวกับธาตุของอาวุธนั้นๆ ที่ค่าประสบการณ์จะได้จากทุกกิจกรรมของเรา ทั้งการต่อสู้ การทำภารกิจ การเปิดหีบ การเก็บ collectible ต่างๆ และ skill ของเราจะสามารถอัพขั้นได้จากการใช้งานซ้ำๆ ยิ่งใช้ท่าไหนบ่อย ก็จะยิ่งปลดล็อกความสามารถเสริมให้กับท่านั้นได้ อย่างการเพิ่ม damage เพิ่มการติด stun หรือพลังธาตุ อีกอย่างคือเรื่องของเลเวล โดยเลเวลตัวละครจะขึ้นอยู่กับชุด อาวุธที่เราสวมใส่ว่ามีเลเวลแค่ไหน ซึ่งมีความสำคัญมาก ในเกมเลเวลสูงสุดมีแค่เลเวล 9 เพราะฉะนั้นศัตรูต่างกันเลเวลเดียวก็ยากขึ้นเยอะ ถ้าต่างกัน 2-3 เลเวลนี่โดนตบทีเดียวตายแน่นอน เพราะฉะนั้นชุดอาวุธที่เราหามาได้ หรือทรัพยากรในการอัปเกรด ก็ต้องมาชั่งน้ำหนักดูว่าจะเอาค่า stat ที่ดี หรือจะเอาเลเวล ที่ดีคือเกราะทุกชิ้นสามารถอัปเกรดได้สูงสุดเท่ากัน ถูกใจอันไหนก็ใช้ไปได้เลยยาวๆ ระบบการต่อสู้ ตอนที่ผมได้เล่นภาค 4 ผมก็ว่ามันสมบูรณ์แบบมากแล้วนะ มาเจอภาคนี้นี่ดีกว่าเดิมอีก มันก็ยังคงเป็นเกมยากพอสมควรอยู่นะ แต่สิ่งที่พัฒนาขึ้นอย่างเห็นได้ชัด คือความหลากหลายและแนวทางในการเล่น เช่นภาคนี้เราจะสามารถเปลี่ยนประเภทของโล่ได้แล้ว ใครไม่ถนัด parry ก็ใช้โล่ใหญ่ๆกางรอการโจมตีหนักได้เลย ใครสายทำ combo สาย build momentum ใครสายทำ damage หนักๆทีเดียว หรือเน้นการติดสถานะพิเศษก็บิวไปได้ทั้งหมด โดยท่าใหม่จากการกดสามเหลี่ยมที่เป็นการชาร์จพลังอาวุธ แต่โดยรวมมันก็ยังให้อารมณ์การต่อสู้ที่ดุเดือดถึงเลือดถึงเนื้อ ต่อเนื่องแบบไม่มีพักเติมพลัง โดยตัวเราก็จะมีอาวุธเริ่มต้น 2 อย่าง ที่ครบเครื่องทั้งการต่อสู้ระยะประชิด การโจมตีศัตรูเป็นกลุ่มในระยะกลาง และการโจมตีเป้าหมายในระยะไกล ที่เหลือก็คือความสามารถของผู้เล่นที่ใช้งานทุกสิ่งทุกอย่างได้มีประสิทธิภาพแค่ไหน เพราะการกดท่าต่างๆมันลื่นไหลมาก การตี การง้าง การหลบ การ parry มัน cancel แอนิเมชันกันได้หมดเลย พวกสาย New Type นี่คงมันกันน่าดู อีกอย่างที่เพิ่มมาใหม่เลย คือจะมีการใช้ด่านเป็นสภาพแวดล้อมให้เป็นประโยชน์ อย่างการกระโดดลงมาโจมตีจากที่สูง การใช้สิ่งของภายในฉาก แบบพวกกับระเบิดหรือหยิบต้นไม้มาฟาด พอทุกระบบมันมีค่ามีผลต่อการพัฒนาตัวละคร เกมมันเลยดึงดูดให้เราทำทุกๆอย่าง แวะทุกๆ side quest หาทางเปิดหีบทุกๆอัน เพราะเราจะไม่รู้เลยว่าสิ่งที่เราได้เป็นอะไร แต่ก็ต้องเอาไว้ก่อน เพื่อให้เราไปต่อได้ เนี่ยแหละคือรูปแบบของ RPG ที่ดี และดึงดูดผู้เล่นให้ติดพันไปกับตัวเกม ที่ผมไม่ค่อยพูดถึงท่า Runic Attack เท่าไหร่ เหตุผลคือมันมีความสำคัญน้อยมาก อย่างภาคก่อนมีให้เลือกใช้เป็น 10 แบบ ภาคนี้กว่าจะได้ Heavy Rune ก็นู่นน่ะ เกือบกลางเกม ยิ่งถ้าไม่สำรวจไม่ทำ side quest จะมีแค่ 1-2 อันแค่นั้นเองจนจบเกม ไอ้จากภาคที่แล้วมันไม่ได้หายไปไหนนะ มันย้ายมาอยู่ใน skill tree ของเราเนี่ยแหละ Rune Attack มันเลยเหลือแค่ไว้ที่สร้างความเสียหายแบบต่างๆ ไม่มีความหลากหลายเลย และไม่มีอะไรใหม่เพิ่มมาด้วย หลายอันก็คือมาจากภาคที่แล้วเนี่ยแหละ น่าเสียดายเหมือนกันในส่วนนี้ และเพื่อนร่วมทางก็อัปเกรดไปอีกขั้น โดยจะมีความหลากหลายจากการอัพ skill การเลือกใส่อาวุธให้กับเพื่อน ที่มีความสามารถต่างกัน ที่มีประโยชน์มากทั้งการติด buff ศัตรูหรือช่วยเดาะทำให้เราทำ combo กลางอากาศ และที่สำคัญในการเดินทางคู่หูของเราจะไม่ได้มีแค่อาเทรียสอีกแล้ว แต่จะมีการสลับสับเปลี่ยนไปในแต่ละจังหวะของเนื้อเรื่อง ด้วยเหตุผลอีกข้อหนึ่งเลยคืออาเทรียสจะเป็นอีกตัวละครที่เราได้เล่นเลยในบางจังหวะที่2ตัวละครนี้แยกทางกัน โดยการเล่นเป็นอาเทรียสก็จะมี skill การเลือกใส่อาวุธ แบบเดียวกับตอนที่เล่นเป็นคู่หู การได้เล่นเป็นอาเทรียสก็จะให้อารมณ์ที่ต่างไปชัดเจนเลย มันจะมีความพลิ้วความคล่องตัวกว่าเครโทส ถือว่าสนุกใช้ได้เลยนะ ถ้า DLC หรือภาคต่อให้เราเล่นเป็นอาเทรียสแบบจริงๆจังๆ ผมก็ไม่ติดอะไรเลย และการต่อสู้ทั้งหมดจะไม่มีความหมายเลยถ้าขาดศัตรูที่ท้าทาย ภาคก่อนบ่นกันใช่ไหมว่าศัตรูมันซ้ำๆกันไปหมด ภาคนี้สบายใจได้ มีหลากหลายแบบมาก ทั้งตัวธรรมดา ทั้งบอส ทั้งมินิบอส และก็เหมือนเดิม ทุกตัวก็จะมีหมัดเด็ดของตัวเอง แม้ว่าจะเป็นพวกลูกกระจอก เราเลยต้องรับมือให้ได้ทุกรูปแบบ โดยการโจมตีบางอย่างจะขึ้นสัญลักษณ์ที่ละเอียดขึ้น เช่นสีเหลืองที่กันได้แต่ทำให้การ์ดแตก ต้อง parry เอา สีน้ำเงินที่ต้องเข้าไปเอาโล่กระแทกเพื่อหยุดการโจมตีนั้นก่อน ซึ่งสัญลักษณ์พวกนี้จะเป็นแค่การเตือน ไม่ได้จำเป็นว่าต้องแก้ด้วยวิธีนั้น จะหลบเอาก็ได้ เพราะ parry บางทีมันก็ไม่ได้ OP ขนาดนั้น บางตัว parry ได้ก็ไม่ชะงัก ความท้าทายมันก็เลยมาจากการจัดกลุ่มศัตรูที่เราจะได้เจอในแต่ละครั้งด้วย การต่อสู้มันก็เลยจะเป็นการวิเคราะห์สถานการณ์อย่างรวดเร็ว จะใช้อะไรจัดการตัวไหนก่อน ยังดีที่มีหลายจังหวะที่เกมจะหน่วงเวลาให้อย่างการใช้ท่าพิเศษ การ parry บอสก็ยังรักษามาตรฐานเดิมได้อย่าง perfect Follow up ที่หลากหลาย แต่แฟร์ทุกการต่อสู้ ยิ่งภาคนี้นอกจากบอสจะมีเยอะแล้ว มันยังชอบมาทีหลายๆตัวด้วย เหมือนเขาจะรู้ว่ามุมกล้องแบบนี้ มันสู้ศัตรูหลายทิศทางได้ยาก ก็เลยเอาใหญ่เลยนะ เพราะฉะนั้นก็จะมีแต่คู่หูของเราเนี่ยแหละที่คอยระวังหลังให้ ฉะนั้นตอนเล่นก็ฟังเพื่อนเราเตือนด้วย ยิ่งระดับความยากสูงๆ ศัตรูยิ่งอึด ยิ่งชะงักยาก ยิ่งตีแรง และ aggressive ขึ้น ยิ่งในระดับยากสุดกีมีGod of War เนี่ยศัตรูฮิวตัวเองและเพิ่มเลเวลระหว่างการต่อสู้ได้ ผมเข็ดแล้วจากภาคก่อน เลยไม่กดโหมดนี้ตั้งแต่แรก เดี๋ยวจะตามเนื้อเรื่องไม่ทันเอา และส่วนเรื่องส่วนตัวที่ผมไม่ชอบมาตั้งแต่ภาคที่แล้ว ภาคนี้ก็ยังมีอยู่เหมือนเดิม อย่างการลงโทษผู้เล่นจาก checkpoint ในระดับความยากสูงๆ ก็ไม่ต่างกับโหมดง่าย โดยเฉพาะ checkpoint กลาง phase ของพวกบอสหลัก ที่มันทำให้บอสรองท้าทายกว่า แต่เกมก็เหมือนจะรู้จุดนี้เหมือนกันนะ ก็เลยมีตัวเลือกให้ปรับให้บอสรองมี checkpoint กลาง phase ด้วย ที่บ่นไปรอบก่อนได้ผลลัพธ์ตรงกันข้ามแฮะ และการ fast travel เนี่ย ขอละให้มันมีตัวเลือกให้มันโหลดไปเองเลยได้ไหม แต่ก็ย้ำอีกทีนะว่าทั้งหมดนี้มันไม่ใช่ข้อเสีย มันเป็นแค่รสนิยมส่วนตัวเท่านั้น ในส่วนของ gameplay ก็ยังสดใหม่เหมือนเดิม หาข้อเสียอะไรไม่ได้เลย ถ้าภาคต่อคอ gameplay ยังเป็นแบบนี้อยู่ผมก็ไม่เบื่อหรอก ในภาคก่อนก็ทึ่งไปกับสถาปัตยกรรมแบบเทพสร้าง ภาคนี้ก็จัดเต็มกว่าเดิมอีก ด้วยการที่เราเดินทางไปได้ทั้ง 9 อาณาจักรที่แตกต่างกันอย่างชัดเจน ทั้งภูมิประเทศ สถาปัตยกรรม รายละเอียดธรรมชาติแสงสีต่างๆ ที่สวยงามแฟนตาซีมาก ไม่ว่าจะเป็นวานาฮาม อาณาจักรของเทพวาเนีย สวทาฟฮามอาณาจักรของเหล่าคนแคระ หรือแม้กระทั่งสถานที่เดิมที่เราได้เห็นจากภาคก่อน ก็กลับมาในภาคนี้ในบรรยากาศที่เปลี่ยนไปเป็นฤดูหนาว จริงๆมันก็มีอีกเกมนะที่นำเสนอบรรยากาศแบบปกรณัมนอร์สได้ดีไม่แพ้กัน คือ Assassin's Creed Valhalla ส่วนตัวชอบของเกมนั้นมากกว่านะ มันกว้างใหญ่และสำรวจได้ทั่วดี มาดูในส่วนของการดีไซน์ตัวละครบ้าง ที่มีความหลากหลายของแต่ละชนเผ่า รวมถึงพวกสัตว์ประหลาดตามตำนานก็มีเยอะขึ้นกว่าภาคก่อนมาก หลายคนอาจจะติดใจรูปลักษณ์ของทอแบบนี้ ส่วนตัวผมมองว่าเหมาะมาก ดูเป็นจอมพลังดี จริงๆผมก็ชอบทุกตัวนะที่ดีไซน์ออกมา แม้กระทั่งแองเกอร์โบดาผมก็ไม่ได้ติดปัญหาอะไร ส่วนงานกราฟิกก็ถือว่ารายละเอียดสูงมาก ทั้งแสงจากแหล่งกำเนิดที่ต่างกันของแต่ละโลก แสงอาทิตย์ แสงพระจันทร์ แสงฟุ้งภายในอาคาร แสงที่สะท้อนจากผิวน้ำ รวมถึงรายละเอียดที่อัดแน่นทุกตารางเมตร ป่าไม้ที่ซ้อนทับกันอย่างละเอียด พื้นผิวก้อนหินต่างๆที่ละเอียดและคมชัดมาก แม้จะเป็นฉากระยะไกล ทำให้ไม่ว่ามองจากมุมไหนก็จะดูชัดไปซะหมด ไม่รู้สึกเลยว่ามีมุมไหนหลอกตาเลย ไม่เห็นอาการแบบฉากลอยเลยแม้แต่นิดเดียว ทุกอย่างดูมีน้ำหนักมีการยึดเกาะและการปฏิสัมพันธ์กันอย่างสมจริง อย่างรอยเท้าบนหิมะ สายน้ำตื้นๆที่วิ่งผ่านบนก้อนกรวด และพวก Particle Effect ก็ยังคงจัดเต็มเหมือนเดิม พวกละอองจากการร่ายเวทมนต์สะเก็ดหิมะสะเก็ดน้ำแข็ง และพลังไบฟรอสต์ อีกอย่างที่น่าทึ่งมาตั้งแต่ภาคก่อน คือการทำเกมทั้งหมดเป็น long take ฉาก cutscene ไหลไปกับ gameplay ไหลกลับมา cutscene แบบแยกไม่ออกด้วยกล้องตัวเดียว ภาคนี้ก็ดียิ่งขึ้นไปอีก เพราะมันจะมีการตัดไปยังตัวละครอื่นด้วย ทั้งจากเคโทสตัดไปหาอาเทรียสตัดไปยังเหตุการณ์ในอดีต ต้องยอมรับเลยว่าการกำกับภาพเกมนี้มันสุดยอดมาก ไหนจะพวก Quick Time Event ระหว่างการต่อสู้ที่ลื่นไหลไปกับ gameplay แบบเนียนกริบอีก และมีแอนิเมชันการสังหารที่หลากหลายกว่าเดิม เปลี่ยนแปลงไปตามอาวุธที่ใช้ด้วย พอบวกเข้ากับท่าทางการต่อสู้ที่ดุดัน การคำรามทุกการเหวี่ยงอาวุธสุดแรงของเคโทส มันเลยดูทรงพลังและสะใจมาก ส่วนไอตัวเคโทสเนี่ยก็มีชุดสวมใส่ที่ดีไซน์มาไม่ค่อยหลากหลาย และไม่ค่อยจะเท่เหมือนเดิม ยังดีที่ภาคนี้ใส่ระบบเปลี่ยนหน้าตาภายนอกชุดไว้ด้วย แต่เงื่อนไขมันอาจจะยากนิดนึง คือต้องอัพชุดเกราะชิ้นนั้นให้เต็มก่อน ถึงจะเปลี่ยนหน้าตาได้ ถือว่าโอเคละมั้งสำหรับคนที่แคร์เรื่องพวกนี้ และนี่ก็เป็นเกมแรกเลย ที่ผมได้ลองสัมผัสประสบการณ์ Haptic Feedback ของ Joy DualSense แบบจริง ๆ จังๆ ที่ส่วนตัวประทับใจมาก มันจะมีการสั่นที่สมจริง เพิ่มอรรถรสของการเล่นได้ดีเลยทีเดียว เวลาที่เราขี่สุนัขลากเลื่อนไปตามผิวน้ำแข็ง หรือตอนโหนเชือกลงมามันรู้สึกสมจริงมาก แบบรู้สึกเสียวฟันอะไรแบบนั้นเลยนะ และเพราะมันเป็นเกมที่ผมได้เล่นเป็นเครื่อง Play 5 มันก็เลยให้ประสบการณ์ที่ดีที่สุด จากเกมที่ถูกเจียระไนด้านประสิทธิภาพมาเป็นอย่างดี โดยจะมีโหมดเน้นภาพที่รันบนความละเอียด 4K 30 fps แบบนิ่งสนิท และโหมดเน้น frame rate ด้วยความละเอียดแบบ 2K 60 fps ที่ก็นิ่งสนิทเหมือนกัน และมีตัวเลือกในการปลดล็อก frame rate ที่ต้องใช้สาย HDMI 2.1 มันก็คือสายที่แถมจากเครื่อง Play 5 นั่นแหละ ที่ทำ frame rate ได้ถึง 120 fps เลยในบางจังหวะ คือเห็นความต่างแบบชัดเจนเลย ชาว PC ก็ต้องมีหวั่นใจบ้างอะเกมคอนโซลไม่เสียเปรียบเรื่อง frame rate แล้ว ส่วนใครที่เล่นเกมนี้ด้วย Play 4 ก็ถือว่าทำมาได้ดีมากเหมือนกัน เกม cross-gen ก็ยังทำได้ขนาดนี้ สุดยอดมาก ที่สำคัญ save จากเครื่อง Play 4 ถ้าวันหนึ่งเราย้ายมาเล่นเครื่อง Play 5 ก็เอา save มาเล่นต่อได้เลย ส่วนบั๊กก็ถือว่ามีน้อยมากๆ ผมเจออยู่แค่ครั้งเดียว แบบปาแล้วอาวุธไม่ยอมพุ่งออกไป ต้องปิดเปิดใหม่ถึงจะหาย UI ในเกมก็เป็นแบบภาคที่แล้วเลย คือการจัดการไอเทมยังยุ่งยากนิดหน่อย กับแผนที่ที่ใช้งานได้ไม่ค่อยดี mark ตำแหน่งอิสระไม่ได้ ดีที่ตอนนี้เกมมีระบบนำทางด้วย แบบกดแล้วจะหันหน้าไปในทางที่ถูกต้องเลย เอาไว้กันคนหลง เพราะด่านในภาคนี้มันก็ทำมาได้ซับซ้อนเหลือเกิน อีกอย่างก็คือเพื่อนร่วมทางเราเนี่ยแหละ ที่คอยทักตลอด หากเราไปผิด หรือแก้ปริศนาไม่ได้ แต่ส่วนตัวอยากให้การแก้ปริศนา มีเป็นปุ่มกดขอคำใบ้เอานะ เพราะบางทีก็ยังไม่ได้ต้องการให้ช่วยหรอก ขอลองแก้เองก่อน แต่ปริศนาที่อาศัยความแม่นและความเร็ว เกมก็มีการตั้งค่าที่จะช่วยในส่วนนี้ได้ เรื่องการตั้งค่าตัวช่วยในการเข้าถึง ถือว่าจัดเต็มมากสมกับความเป็น Next Gen ในส่วน gameplay ก็อย่างเช่นการปรับปุ่มที่ทำได้ทุกปุ่ม เปลี่ยนการกดค้างกับกดทีเดียว พวกปุ่มพิเศษอย่างการกลับหลังหัน Spartan Rage ก็เปลี่ยนได้ รวมถึงการตั้ง touchpad เป็นปุ่มลัดต่างๆด้วย นอกจากนี้ก็จะเป็นการปรับมุมกล้อง ตัวช่วยเล็ง ปรับตั้งค่าประเภทเสียงและ Dynamic Range ได้อย่างละเอียด และตัวช่วยสำหรับผู้ที่มีปัญหาในการมองและการได้ยิน อย่างการปรับภาพเป็นโหมด contrast ได้ทันที และเลือกสีได้ด้วย มีการใส่เสียงเตือนสำหรับการกระทำทุกๆอย่างในเกม ที่สำคัญคือเกมนี้มีซับภาษาไทยแล้ว แปลออกมาได้ดีตามมาตรฐานเลย ยิ่งเป็นเกมที่ไปในทางเทพนิยายแบบนี้ แต่ก็เลือกใช้คำได้ดีเลยทีเดียว มีปัญหานิดหน่อยที่ไม่ใช่ในส่วนของการแปล คือบางทีมันจะขึ้นบรรทัดใหม่มั่วไปหน่อย แบบตัดกลางคำเลย ไม่ก็แบบมีคำเดียวขึ้นบรรทัดใหม่ จริงๆผมอยากให้มีการแปลแยกกัน ระหว่างซับของบทพูดกับพวกคำอธิบายต่างๆในเกม เกมไหนแยกปรับไม่ได้ผมก็จะเลือกใช้ภาษาอังกฤษ เพราะหาข้อมูลต่างๆเพิ่มเติมได้ง่ายกว่า นี่คือภาคที่ยกระดับไปอีกขั้นบนพื้นฐานเดิม ที่ก็ดีมากอยู่แล้ว เป็นอะไรที่ดียิ่งกว่า ทุกองค์ประกอบมันถูกขัดเกลาถูกนำเสนอมาได้อย่างยอดเยี่ยมที่สุด ถ้าคุณกำลังตัดสินใจซื้อเครื่อง PlayStation 5 God of War Ragnarok คือเหตุผลที่ดีที่สุด ก็ต้องมาดูว่าเกมนี้กับ Elden Ring เกมไหนจะได้ Game of the Year ของปีนี้ไป เพราะผลงานก่อนหน้าล่าสุดของพวกเขาก็ได้ Game of the Year ด้วยกันทั้งคู่ แค่คนละปี หวังว่าจะไม่พลิกโผเป็นไอเกมแมวส้มนั่นละกัน